สวัสดีค่ะเพื่อนๆพอดีว่ามีพี่ลูกค้าคนหนึ่งอะนะคะ เขาอยากจะ ถักโบชิ้นเล็กๆเอาไว้ตกแต่งชิ้นงาน วันนี้หน่อยก็เลยจะมา สาธิตวิธีการถัก โบชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะเอาไว้ตกแต่งชิ้นงานกัน เผื่อเพื่อนๆคนไหนอยากจะทำ ด้วยก็จะได้ ทำไปด้วยกันเลยนะคะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นชิ้นเล็กๆโบชิ้นเล็กๆอุปกรณ์ ในการถักนะคะหน่อยจะใช้เป็นไหมพรม ขนาด4พายนะคะแล้วก็เข็มทองเบอร์4นะคะในการถัก เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มต้นนะคะถักโซ่ไป6นะคะ 1 2 3 4 5 6พอถักโซ่ได้6ก็แทงเข้าไปตรง โซ่อันแรกนะคะทำเป็นวงกลมเกี่ยวไหมลอดห่วงออกมา แล้วถักโซ่ขึ้นไป5นะคะ 1 2 3 4 5พอได้โซ่5แล้วนะคะพันหัวเข็ม3ครั้งนะคะ ครั้งที่1ครั้งที่2แล้วก็ครั้งที่3นะคะ เอานิ้วกดไว้ แล้วแทงเข้าไปตรงกลางนี้นะคะเกี่ยวไหมลอดห่วงขึ้นมา เกี่ยวไหมลอด2ห่วงแรก ลอด2ห่วงที่2แล้วก็ลอด2ห่วงที่3ก็จะเหลือห่วงที่ แล้วก็ลอดอีกทีหนึ่งนะคะก็จะมา แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะคะพันหัวเข็ม3ครั้ง 1 2 3เราจะถักแบบนี้ทั้งหมด6หลักนะคะ ในการทำโบ ด้าน แต่ละด้าน 2 4 6 7พอหลักที่8เราก็จะถัก โซ่5นะคะ1 2 3 4 5พอได้5แล้วถัก x ลงตรงกลางนี้นะคะ เกี่ยวไหมลอดห่วงออกมา ก็จะได้โบ ด้านหนึ่งนะคะเป็นด้านนี้แล้วเราจะมาทำอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันนะคะ ก็ขึ้นโซ่5 1 2 3 4 5พอขึ้นโซ่5พันหัวเข็ม3ครั้ง1 2 3แทงลงไปตรงกลาง เกี่ยวไหมลอด2ห่วง1ครั้ง เกี่ยวไหมลอด2ห่วง2ครั้ง ถ้าไม่อยากให้เขาหลุดก็ พยายามเอานิ้วกดไว้นะคะจะได้ไม่หลุด อีกฝั่งหนึ่งเราก็จะถักทั้งหมด8หลักเหมือนกันฝั่งนี้ได้8หลักฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็8หลักเหมือนกันนะคะ2 4 6 6หลักเหลืออีก2หลักนะคะ 2 4 6 7พอหลักที่8แล้วก็โซ่5เหมือนเดิม2 3 4 5พอโซ่5ถัก X ลงไปตรงกลางนี้นะคะ เกี่ยวไหมลอดห่วงออกมา ก็จะได้ทั้งสองด้านเหมือนกัน ตัดไหมไว้ ยาวนิดนึงนะคะ เพื่อที่เราจะเอามา ทำตรงกลางนี้ เสร็จแล้วก็เอา ไปพันเข้าไปตรงกลางนี้นะคะ เวลาพันก็จัดรูปโบของเราให้ จัดเข้าไปด้วย ปลายไหมที่เหลือก็เก็บซ่อนเข้าไปนะคะ แล้วตัดออก ก็จะได้เป็นโบชิ้นเล็กๆเอาไว้ตกแต่ง ชิ้นงานของเรานะคะ เพื่อนๆชอบสีไหนก็ เลือกถักได้ตามใจชอบเลยนะคะ ลักษณะจะออกมาเป็นแบบนี้ ก็จะเป็นการถักแบบง่ายๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปจบแล้วเห็นว่ามีประโยชน์ไหนก็ฝาก กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องของประภัสสรไว้ด้วยนะคะ ยังไงก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ